สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมานำเสนอข่าวฟุตบอลให้เพื่อนๆได้รับชมกันเวสต์แฮม ยูไนเต็ด สโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีก อังกฤษ ต้องการเงิน 150 ล้านปอนด์ประมาณ 6,600 ล้านบาท เพื่อแลกกับการขายเดแคลน ไรซ์ กองกลางคนเก่งในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานของ เดลี่ เมล สื่อชั้นนำของเมืองผู้ดี ไรทำผลงานได้โดดเด่นกับเวสต์แฮมตลอดช่วงที่ผ่านมา ซึ่งมันก็ทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายของทีมใหญ่หลายทีมด้วย โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด กับเชลซี ที่ว่ากันว่าอยากได้เขาไปร่วมทัพมากเป็นพิเศษ ขณะเดียวกันเขาก็ยังเหลือสัญญากับเวสต์แฮมจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ทั้งนี้ เดลี่ เมล บอกว่าเวสต์แฮมยอมรับแล้วว่าพวกเขาไม่มีทางรั้งไรเอาไว้ได้ และต้องขายเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะไม่ว่ายังไงก็ไม่สามารถเกลี้ยกล่อมให้เขาต่อสัญญาได้เลย แต่ขุนค้อนก็จะไม่ยอมขายอยักษ์เขาหากได้ราคาต่ำกว่า 150 ล้านปอนด์แน่นอน ซึ่งถ้าหากแข้งวัย 23 ปีได้ย้ายทีมด้วยค่าตัวระดับนั้นมันก็จะทำให้เขาเป็นแข้งชาวอังกฤษที่มีค่าตัวสูงที่สุดในโลกทันที หลังจากเจ้าของสถิติปัจจุบันคือแจ็ค กรีลิชที่ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนด้วยค่าตัว 100 ล้านปอนด์ประมาณ 4,400 ล้านบาท ต่อมากันที่ข่าวต่อไป ปอล ป็อกบา ระบุสาเหตุที่ตนเล่นให้กับฝรั่งเศสได้ดีกว่าแมนยูไนเต็ดเป็นเพราะตอนเล่นให้บ้านเกิดตนมีบทบาทที่ชัดเจน พร้อมบอกว่าที่ปีศาจแดงตนต้องเปลี่ยนทั้งตำแหน่ง ระบบและคู่หูอยู่บ่อยๆ ปอล ป็อกบา กองกลางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด และทีมชาติฝรั่งเศส บอกว่าตอนเล่นให้บ้านเกิดตนทำผลงานได้ดีเพราะรู้ว่าบทบาทของตัวเองคืออะไร ต่างกับในระดับสโมสรที่ยังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วบทบาทของตนเป็นแบบไหนกันแน่ จนถึงตอนนี้หลายคนยังมองว่าป็อกบาทำผลงานให้แมนยูไนเต็ดได้ไม่สมกับที่ถูกตั้งความคาดหวังเอาไว้ ถึงกระนั้นเวลาที่ลงเล่นให้ฝรั่งเศส เขาก็มักจะเล่นได้โดดเด่นอยู่เสมอจนทำให้บางคนตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงทำแบบเดียวกันในตอนสวมเสื้อของปีศาจแดง ไม่ได้ป็อกบา บอกว่าเขาดิเดเย่เดชอง ให้บทบาทที่ผมคุ้นเคยเป็นอย่างดีอยู่แล้วกับการเล่นให้ฝรั่งเศส แต่ที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดผมมีบทบาทแบบไหนจริงๆหรือเปล่า ผมเฝ้าถามคำถามแบบนั้น และก็ไม่มีคำตอบให้กับมัน กับทีมชาติฝรั่งเศสผมได้เล่นเยอะกว่าและได้เล่นในระบบที่ต่างจากของสโมสร มันก็เป็นเรื่องง่ายๆนะกับที่เล่ เบลอผมได้เล่นในตำแหน่งที่ถนัดของตัวเองมากกว่าผมรู้ถึงบทบาทของตัวเองผมรู้สึกได้ถึงความมั่นใจของทั้งคนเป็นโค้ชและนักเตะคนอื่นๆมันเป็นเรื่องธรรมดาที่แมนเชสเตอร์ผมจะรู้สึกต่างออกไปเพราะในระดับสโมสรนะมันเป็นเรื่องยากที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเป็นประจำเมื่อคุณต้องเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเองอยู่บ่อยๆต้องเปลี่ยนระบบการเล่นอยู่เสมอหรือต้องเปลี่ยนคู่หูอยู่ตลอดเปิดรายชื่อ 5 มิดฟิลด์ตัวรับที่เหมาะสมในการเข้ามาเป็นตัวแทนปอล ป็อกบาที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหลังจากแข้งทีมชาติฝรั่งเศสกำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วเวลานี้อนาคตของปอล ป็อกบามิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามหลังยังไม่ตกลงที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับปีศาจแดงทั้งที่สัญญาปัจจุบันกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วและตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปโดยเฉพาะเรอัลมาดริดแอร์และปารีสแซงแชร์กอแมงจากเหตุดังกล่าวทำให้แมนยูไนเต็ดอาจจะต้องมองหาตัวตายตัวแทนป็อกบาไว้แล้วและนี่คือ 5 นักเตะที่เหมาะสมในการเข้ามาทดแทนดาวเตะชาวฝรั่งเศสในซีซั่นหน้า 1 เดแคลน ไรแน่นอนว่าอันดับหนึ่งที่แฟนบอลปีศาจแดงโปรดปรานมากที่สุดคงหนีไม่พ้นไรที่ตกเป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดมาอย่างต่อเนื่องหลังพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาจนกลายเป็นกำลังสำคัญให้กับเวสต์แฮมและเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติอังกฤษในยุคของแกเรธ เซเกตไปเรียบร้อย ขณะที่แฟนบอลปีศาจแดงจำนวนมากก็อยากให้ทีมรักซื้อมิดฟิลด์วัย 22 ปีมาเสริมทัพเช่นกัน เพราะเป็นนักเตะที่นอกจากจะเล่นเกมรับได้ดีแล้ว ยังเติมเกมบุกได้เยี่ยมอีกด้วย แมนยูไนเต็ดอาจจะใช้เจสซี่ ลินการ์ดเป็นส่วนหนึ่งในการยื่นซื้อไรแต่ก็ไม่ใช่งานง่ายแน่ เพราะมีอีกหลายทีมที่ให้ความสนใจอย่างเชลซีเป็นต้น 2 คาลวิน ฟิลลิปชื่อของฟิลิปเคยตกเป็นข่าวพัวพันกับแมนยูมาแล้วเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษทำผลงานได้โดดเด่นกับลีดยูไนเต็ดและในการเล่นให้ทัพสิงโตคำรามดาวเตะวัย 26 ปีถือเป็นกองกลางพลังไดนาโมที่มีความดุดันในการตัดเกมรวมถึงสามารถเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกได้อีกด้วยแถมยังวางบอลยาวได้อย่างแม่นยำอย่างไรก็ตามแม้ว่าทั้งสองสโมสรจะเป็นคู่อริกันมาตลอดแต่ก่อนหน้านี้ยูงทองก็เคยเสียนักเตะสำคัญสำคัญไปให้กับแมนยูไนเต็ดหลายคนอย่างเช่นเอริก คันโทนาอลัน สมิธและริโอ เฟอร์ดินานด์มาแล้วส่งผลให้ดีลนี้ก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเช่นกัน 3 รูเบน เนเวส นับตั้งแต่ที่เนเวสย้ายจาก FC ปอร์โตมาเล่นให้วูฟแฮมตันเมื่อปี 2017 เจ้าตัวก็กลายเป็นขุนพลเอกในแดนกลางมีส่วนสำคัญพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดได้อีกครั้ง แม้ว่าวูฟแฮมตันจะมีฤดูกาลที่ยากลำบากในซีซั่น 2020-21 หลังจังหวัดจันทบุรีอันดับที่ 14 ในตารางพร้อมแยกทางกับกุนซือนูโน่ เอสปิริโต ซานโต แต่รูเบน เนเวสยังเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ผลงานน่าประทับใจมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกดาวเตะวัย 25 ปี ถือเป็นมิดฟิลด์ครบเครื่องอีกหนึ่งคนที่นอกจากจะเล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยมแล้ว การวางบอลยาวได้อย่างแม่นยำถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้าตัว รวมไปถึงยิงไกลจากนอกกรอบได้ดีอีกด้วย ซึ่งเป็นสี่งอที่ 3 มิดฟิลด์ของแมนยูในเวลานี้ทั้งเฟร็ด สกอต แม็กโทมิเน่ และเนมานยา มาติดไม่ตอบโจทย์ด้านนี้มากเท่าไหร่ 4 ดอนนี่ ฟาน เบอร์ เอบอกคอควาย อย่าลืมว่าแมนยูไนเต็ดยังมีอีกหนึ่งมิดฟิลด์อย่างฟาน เบอร์ เอบอกคอควาย ที่ยังมีสัญญาอยู่กับทีม โดยที่พวกเขาเพิ่งจะปล่อยแข้งชาวดัชไปให้กับเอฟเวอร์ตันยืมใช้งานเมื่อตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา แม้ว่าดาวเตะวัย 24 ปี จะยังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งสมัยอยู่กับอาแจ็คออกมาได้นับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในทิโนแทรอฟอร์ฟอร์ดในปี 2020 แต่ในซีซั่นหน้าหากปีศาจแดงสามารถดึงตัวเอริก เทน ฮากเข้ามาคุมทีมแทน ราฟ รังนิกได้ละก็อนาคตของฟาน เบอร์ เอบอกคอควาย อาจกลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้ง หลังเคยร่วมงานกับเทน ฮากมาแล้ว และกุนซือชาวดัชน่าจะมีคู่มือใช้งานนักเตะเป็นอย่างดี 5 เจมส์ การ์เนอร์ มิดฟิลด์ดาวรุ่งวัยเพียง 21 ปี ถูกแมนยูส่งไปให้กับนอตติงแฮม ฟอเรสต์ยืมใช้งานตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมซีซั่นที่แล้ว ก่อนจะฉายแววเด่น และกลับไปเก็บประสบการณ์กับทีม เจ้าป่า ต่ออีกหนึ่งฤดูกาล โดยในซีซั่นนี้เจ้าตัวกลายเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางของทีม มีสถิติลงเล่นถึง 36 นัดจากทุกรายการและทำได้อีก 3 ประตู การ์เนอร์ เป็นนักเตะที่มีความแข็งแกร่งตัดเกมได้ดี และสามารถวางบอลยาวได้อย่างแม่นยำ เรียกได้ว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ครบเครื่องอีกหนึ่งคน แถมยังทำให้ปีศาจแดงไม่ต้องไปเสียเงินในการทุ่มซื้อมิดฟิลด์รายอื่นนอหนูเข้ามาเพื่อหันไปทุ่มกับนักเตะในตำแหน่งอื่นมาแทน จากผลงานที่น่าประทับใจทำให้เขาได้รับคำชมจากหลายฝ่าย โดยที่เกล็น เมอร์เรย์ อดีตแข้งฟอเรสต์ออกมาชื่นชมเจ้าหนูรายนี้ว่าเจมส์คือมิดฟิลด์ box to box ที่เล่นได้ออยเอกอังดูดัน และยังผ่านบอลได้ดีอีกด้วย แน่นอนเขาคือกองกลางที่ครบเครื่อง ผมคิดว่าหากเขายังอยู่กับแมนยูไนเต็ดเขาอาจจะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชุดใหญ่ได้เลย และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับ